นี่มันคือผ้าห่มหรือว่าอะไรกันเนี่ย
ใหญ่มากครับ นี่คือหมูหมักแดดเดียวนะครับ มาลงฮะ
มันเกินกระทะแน่ๆเลยค่ะคุณ
โอ้โห ใหญ่มากๆคุณวดี
เราไม่ต้องหั่นก่อนเหรอคะ
ไม่ต้องหั่นครับทอดไปทั้งแผ่นเลยครับจากร้านนี้นะฮะ I meet you B K K นะครับ
I meet you Bangkok นะคะ
คราวที่แล้วสั่งมากินแล้วติดใจ คราวนี้เราขอซ้ำหน่อย ชอบมากโอ้โหโอ้โห
จริงๆถ้าหั่นก่อนทอดก็อาจจะง่ายขึ้นเนาะ แต่เราชอบแบบ
ใช่แต่ชอบแบบแบบแบบบึ้มๆแบบนี้ชอบความสะใจถูกต้องคุณวดี
ชอบความสะใจ เอาคุณกดให้มันลงไปด้วยค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเราพลิกด้านนึงมันก็ลงไปเองครับ
เออ ก็จริง
ใช่ไหมเดี๋ยวพลิกด้านนึงมันก็ลงไปเอง
ก็ได้แหละ
เออก็ได้แหละดูออกเนาะ
ไม่ออก
โอ้ยนี่เวลาพลิกแล้วนะครับ
ว้าว
ดูนะฮะระยิบระยับปุปะมาก นี่พลิกนะฮะนี่สวยงาม
ชิ้นบึมบัมมาก
น่ากิน อืม
แล้วเอาขึ้นได้นะคะ
เรียบร้อยนะฮะเสด็จน้ำมันพักไว้ก่อนนะครับเสด็จมันไว้ก่อนนะครับ แบบนี้ตัดทีเดียว
คือหมูยอสูตรโบราณนะคะ
หมูยอนะฮะ ใช
จาก I Meet บี
่
เค เค นะคะ หมูยอโบราณนะคะ
ใช่ฮะนี
เป็นเนื้อหมู
่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่สารกันบูดใดๆนะจ๊ะ
ใช่
เก็บในช่องฟรีซได้หนึ่งเดือนเลยทีเดียว
ครับผม
หั่นเลยจ้ะ
พร้อมแล้วนะฮะ
อ่า
หั่นแบบนี้นะครับ ชิ้นหนาๆตามที่เราชอบเลยนะฮะอยากได้หนาแค่ไหนก็ลุยโลืด
อ ม
นี่ชิมให้ดูหนึ่งก่อนลุยฮะ
ชิมก่อนตลอดอ่ะ
หืมอร่อยกลมกล่อมมากพูดเลยจริง
มันจะ
หมูยอนะฮะน
อ่า
ี่แบบนี้คร
หั่นเลัยหั่นเลย
บ นี่มันตัดเค้กกันนะฮะ
กินเป็นพิซซ่าเลยนะคะ
อืมเหมือนพิซซ่าเลยเนื้อข้างในนะฮะเป็นแบบนี้นะครับนี่
นี
่ชิมให้ดูเลยลุยฮะ
ไม่ผสมแป้งคือดี
หืมดีมากเยี่ยมมากอืมเออเดี๋ยวเข้ามาครับเออลุยฮะสวยมาก
นี่ ให้แซ่บนะคะ ต้องมีนี่เลยจ้า
เจ้าปลาร้าจาก faadfood นะฮะ แล้วก็ปลาร้า
ฟาดฟูของวดีและโอปป้านะคะ
ปลาร้าสับสาหัสด้วยครับ
นี
นี่เรามาเริ่มที่หมูกันเลยนะครับ
่
นี่หมูมาจิ้มแจ่วนะฮะอือหื
หมูทอดเนื้อทอดนะคะ เจอกับแจ่วของ
อ
faadfood ไปรับรองฟินนะจ๊ะ
ลุยครับ ดีมาก
อยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะคะ
อืม
หอมมาก
หืมมันดีเป็นมากเลยอ่ะอืม
อืมของเรามีต่อนให้ด้วยนะจ๊ะ
นี่ มีตัวตอนๆให้เลยนะครับนี่
แล้วพริกแบบทั่วถึงทั่วถึงนะ
จริงด้วยหมูยอครับเนี่ย
ปลาร้านัวนัวพูดเลย
แบบนี้ครับลุยฮะ
สั่งได้ที่ ไลน์ แอด แอด faadfood นะคะ เอส เอ เอ ดีเอฟ
ดีมากอืม
โอ โอ ดี นะจ๊ะ
ครับเนี่ย
อันนี้คือสับสาหัส
สับสาหัสสับสาหัส
อันนี้คือ product ที่ขายดีเวอร์ของเรานะคะ
ใช่ครับเนี่ย
เผ็ดทะลุสมองไปเลยจ้ะ
ลุยฮะ โอ้โหสุดมากฟูดนะฮะกินกับอะไรก็อร่อยครับสุดยอดครับน้ำพริกเราเด็ดจริงทำหมูทอดนะฮะร้านนี้ครับผม